รีวิวระบบเสียงรำวงย้อนยุคมิตรสัมพันธ์แห่งหนองหญ้าไซ จังหวัดสุพรรณบุรีดียังไงไปดูเฮ้ยวงบ้านเดียวกับผม อย่างจ๊าบ
คำเตือน คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงอาจมีพูดผิดบ้างพูดถูกบ้างก็แนะนำกันได้นะครับ ขออนุญาตใช้ศัพท์แบบบ้านๆนะครับเพื่อความเข้าใจที่ง่ายและจรรโลงใจยูฮูฝากกดติดตามช่องเมียมือเบสด้วยนะครับผมเอาละรออะไรไปชมคลิปกันได้เลยครับ
ทีมงานอาจารย์นักดนตรีวัยรุ่นสุดจ๊าบกันเลยทีเดียว เดี๋ยวไปดูกัน
หวานเจี๊ยบ
มือกีตาร์มือเบสสุดหล่อ มือเบสส่งมาจะหล่ออย่างเงี้ย มือ percussion ฮะอ้าวนักเก็บขยะ อันนี้หัวหน้า เตีย เอ้ยนักร้องสุดหล่อ มือเจโน นี่อาจารย์อาจารย์นักดนตรีอาจารย์เครื่องเป่า หน้านวลเลยทีเดียว นางรำน่ารักทุกคน
นี่หนุ่มโป๊คนนี้หนุ่มโป๊ คนนี้ดาราเอวี น้องน้ำผึ้ง อันนี้ต้องขายฝันค่ะคนเนี้ย
ซับเบสข้างละ ยี่สิบเอ็ด ใบใช้ของ เอส พี เอ็ม บี วี สิบแปด Mark ทู โอ้โห อย่างดังจับจัด เสียงกลางแหลมข้างละ สิบแปด ใบใช้ของ เอส พี เอ็ม เอส ดี สิบสอง กับ เอส แอล สิบสอง ผสมกันเลยทีเดียวแม่อย่างจ้าบ Power ใช้ของ Master Design กับ ที ดี เค แจ๋วจัด คอร์สใช้ของ ที ดี เค แห่งอยู่ต่ำลงทุนที่ไหนเลยกู Stage box ใช้ของ Midas ดี แอล สามสิบสอง แม่รุ่นนี้นี่ นิยมจริงๆจับจับ มิกเซอร์ใช้ของ Midas เอ็ม สามสิบสอง แม่สุดยอดจริงๆรุ่นนี้
นักร้องอกหัก เพราะนักร้องไม่ร่ำไม่รวย ใช่ พอกินไปวันๆสาวๆจึงไม่รัก
สอนเพชรมีเพียงก็แค่เสียงเพลง ไม่มีรถเก๋ง ติดแอร์บีบแต่เรียกน้อง คนเรียกไอ้ทางบ้านอยู่สุพรรณอำเภออู่ทอง อาชีพเป็นแค่นักร้อง ไม่ใช่เจ้าของ ปาตา คนสวยเลยเมินเรียกมันเดียว รังเกียจนักร้อง หรือน้องคนรวยเรียกหา เคยคล้องมาลายช่วยเป็นแรงใจ ขอเพลงเลยมา เดี๋ยวนี้เจอพี่หลบหน้า นั่นเก่งว่าข้าเข้ามาดีโก ที่เคยรักกัน มาลืมสำคัญ ไม่ทันแทบร้องไห้โอ้ ไม่นึกว่าแฟนที่เคยเกี่ยวแขนคนอื่นควงชอ นักร้องที่เคยของโลกกลับได้กลา มันน่าน้อยใจ เพิ่งรู้ว่าเราที่เขาไม่มอง เพราะเป็นนักร้องไม่เคยซื้อของให้ใคร ไม่เหมือนคนรวยซื้อของสวยๆมากวางเอาใจ ซ่อนเพชรจะมีอะไร อยากดีก็พา เพิ่งรู้ว่าเราที่ข้าไม่รอ เพราะเป็นนักร้อง ไม่เคยซื้อของให้ใคร ไม่เหมือนคนรวยซื้อของสวยๆมาความใจ ซ่อนเพชรจะมีอะไร อย่างนี้ก็พา นางหน้า เวที โอ้ ยังพิวยังพิว โอ้ย
บรรดาท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ กรุณาฝากติดตามรีวิวของช่องเมียมือเบสเอาไว้ด้วยนะครับ ติดตามกันให้ได้นะฮะ จุกรู
จุกครู